ล้างปูจืดนะ ใช้น้ำส้มสายชูล้าง แล้วก็ใช้เกลือล้าง คือเหม็นคาวมาก ใช้พริกแห้งสี่เม็ด แล้วก็กระเทียมสามปลีกระเทียมกลีบใหญ่นะ จนแหลกนะคะ มะเขือเทศสีดา ก็สูตรเดิมอะส้มตำโคราชนะแต่เป็นสูตรคลีน ก็ใช้น้ำปลาร้าแค่ช้อนเดียว ก็เขียนสูตรไปแล้วก็ทำคราวนี้จะไม่เขียนอีก ก็ทุบใส่มะละกอครับ อันนี้ก็ไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูไว้เลยนะ เออล้างให้สะอาดอะนะคะน้ำที่เราปรุงไปนะคือมีน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาลลงกล้วย น้ำปลาคีโตหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใช้น้ำเปล่าด้วยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลมาละลาย ใช้น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะนะคะใส่ปูจืดที่เราไปแช่เย็นมามาแบบนี้นะ ใส่ถั่วลิสงลงไปอันนี้ถั่วไม่เค็มนะ อืมต้องใส่ต้องเป็นของเค็มๆนะ มันถึงจะอร่อยเป็นปูเค็มอะไรเงี้ย เป็นปูปูจืดๆก็ของยังไม่ค่อยถึงนะ แต่ว่ามีโรคประจำตัวก็ต้องกินแบบนี้นะคะ ก็ไม่เค็มนะมาเพราะมันเป็นปูจืดนะคะก็ก็อร่อยดีนะ แต่ถ้าคุณแบบกินแบบจืดๆได้อะไรเงี้ย เพราะส้มตำส่วนมากมันจะเค็มแล้วก็หวานใช่ไหม อันนี้แบบออกกลางๆเลยแล้วก็รสชาติแบบจืดๆนะคะตำปูจืดก็เสร็จแล้วนะก็พยายามที่จะกินไม่ให้ค่าไตมันแบบ บางทีเราก็อยากแซ่บๆใช่ไหมไม่ให้ค่าไตมันลดลงอ่ะสำหรับคนที่แบบมีโรคไตและเบาหวานนะคะ อืมเพราะแม่ค้าทั่วไปก็อาจจะทำเค็มและหวานนะแต่นี่เราใช้น้ำตาลดองกล้วยนะคะ อันนี้มันเป็นอาหารโรคประจำตัว อืมโรคกินที่อื่นก็กินได้นะแต่บางทีก็ลดปริมาณอาหารเนาะกินให้มันน้อยๆลงจำพวกเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้